ถูกโจมตีว่าอะไรครับ จัดหนังกลางแปลงแล้วเอ่อเอาเงินมาใช้อย่างคุ้มค่าหรือเปล่าในขณะที่เรากำลังเดือดร้อนเรื่องของเศรษฐกิจ หรือว่า จัดหนังกลางแปลงแล้วมันเกิดปัญหาเรื่องการจราจรไหมจัดหนังกลางแปลงแล้วมันย้อนยุคไปหรือเปล่าเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าคิดอะไรแบบไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรืออาจจะถูกโจมตีด้วยซ้ำไปว่าเอ่อมันตกยุคอะไรทำนองนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะมันผ่านมาแล้วก็ถือว่า สิ่งที่ผู้ว่าชัชชาติทำนั้นประสบความสำเร็จนะครับ หนังกลางแปลงนะครับหนังกลางแปลง จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ <coughs> เหตุการณ์ที่ฟ้าผ่าที่มีข่าวว่าฟ้าผ่าเรื่องหนังกลางแปลงที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่ผมอยากจะพูดถึงประเด็นเรื่องของหนังกลางแปลงก็คือว่า ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงจังหวะเวลาที่เยาวชนเรียกร้องความทันสมัยนะครับกลุ่มก้อนของ ผู้ที่มาชุมนุมประท้วงในกรุงเทพนั้น กำลังก้าวไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าสนใจเทคโนโลยีแล้วก็ โจมตีคนที่ เป็นอะไรนะคิดแบบเก่าๆว่าเป็นอนุรักษ์นิยมเป็นผู้ไดโนเสาร์เนี่ยแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แต่พอพูดถึงหนังกลางแปลงที่จัดขึ้นเนี่ยกลับ ได้รับการยอมรับจากเด็กรุ่นใหม่สูงมากนะครับอันนี้ก็ต้องต้องเอ่อ question เหมือนกันนะครับว่าอะไรนะทำให้หนังกลางแปลงในกรุงเทพนั้นประสบความสำเร็จได้ นะฮะแม้ว่าจะฝนตกแค่ไหนนะครับก็ยังสามารถนั่งทนตากฝนนะฮะนั่งดูหนังกลางแปลงพร้อมๆกับดูหนังใน Netflix ในมือถือด้วยนะครับมีความสามารถเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็จะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับเขาก็อาจจะดูทั้งหนังกลางแปลงด้วยแล้วก็ดูใน Netflix ด้วยนะครับนะฮะก็เห็นภาพหลุดออกมาก็น่ารักน่ารักดีนะครับ ก็รับการตอบรับดีนะฮะก็ต้องขอชื่นชมนะฮะคนที่คิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับนั่นก็คือผลงานของ ผู้ว่าชัชชาตินะครับเป็นผลงานนะครับที่ออกมาเป็นรูปธรรมที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวว่าตอนแรกว่าจะไปจัดที่ หัวลำโพงนะครับ ประชาสัมพันธ์ออกมาอย่างเต็มที่นะครับว่าไปดูหนังกลางแปลงเรื่องคู่กรรมนะฮะที่หัวลำโพงแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย ก็เพิ่งทราบนะครับว่า <coughs> ประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะบอกสถานที่ชัดเจนแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เคยไปติดต่อไม่เคยไปสอบถามอะไรกับทางการรถไฟเลยอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการรถไฟถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครตรงหัวลำโพงแต่เขาไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ทางการรถไฟเขาก็มี สายบังคับบัญชาของเขาอีกสายหนึ่งนะครับนั้นพื้นที่ของการรถไฟก็ย่อมเป็นสิทธิ์ของการรถไฟ และเมื่อยังไม่ทำเรื่องประสานมานี่ผมว่ายังเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นการทำงานที่ดีของการรถไฟนะที่แม้จะยังไม่มีหนังสือประสานมาแต่ก็รีบออกมาชี้แจงนะครับว่า ถ้าทำหนังสือมาก็ ก็คงอนุญาตไม่ได้อันนี้ไม่ใช่รอจนกระทั่งเขาทำหนังสือมาเขาตั้งใจจะฉายวันที่สิบเจ็ดหนังสือมาถึงสิบห้าหรือสิบหกอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเพิ่งจะไปตอบเขาเนี่ยเขาก็จะตำหนิเราได้นะครับว่าแหมทำไมถึงไม่ให้เขาจัดแต่อันนี้ผมว่าเป็นการทำงานของรถไฟที่ต้องยอมรับว่า ทำได้ดีนะฮะ แม้จะยังไม่มีหนังสือมาแต่ว่ากลัวว่ามันจะเกิดผลเสียกับทุกฝ่ายการรถไฟก็รีบ แถลงออกมาหรือว่าแจ้งข่าวออกมานะครับให้ทางกรุงเทพรู้นะครับแม้ทางกรุงเทพจะยังไม่มีหนังสือมาแต่ก็บอกเลยว่าให้ทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะฮะผมว่าเหตุผลของของรถไฟก็มีเหตุผลนะครับเนื่องจากว่าหัวลำโพงเป็นพื้นที่ปิด มันไม่ได้เป็นอย่างสนามหลวงไม่ได้เป็นอย่างกับพื้นที่ที่เป็น ที่โล่งแจ้งนะครับ เหตุผลนึงอาจจะเป็นเพราะว่าทางผู้จัดคือของกทม อาจจะมองว่าหัวลำโพงเนี่ยมัน มัน อาจจะช่วยป้องกันเรื่องฝนตกได้ด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนอาจจะกลัวว่าถ้าฝนตกแล้วจะมีปัญหานะครับก็มีหลายคนไปท้วงเหมือนกันว่า หนังกลางแปลงไม่น่าจะมาจัดช่วงฤดูฝนซึ่งผู้ว่าชัชชาติก็ตอบด้วยคมคายนะบอกว่าถ้ากลัวอุปสรรคก็ไม่ต้องทำอะไรสินะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราอยู่ภายใต้ธรรมชาติ เราคงเอาชนะธรรมชาติทุกอย่างไม่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องรู้จักการที่จะผ่อนปลนแล้วยืดหยุ่นอยู่กับธรรมชาติและเราก็เห็นครับนั่นก็คือสิ่งที่กทมจะมาจัดที่หัวลำโพงก็คงจะหวังที่จะใช้พื้นที่ให้มัน อยู่มีหลังคงหลังคานะครับคิดว่าพื้นที่น่าจะหวังจะจัดในในหัวลำโพงเลยนะครับนะฮะซึ่งตรงนั้นก็จะไม่ต้องไม่ต้องกลัวเรื่องฝนตกนะครับแต่ทางแต่ทางกทมคิดกับสิ่งที่รถไฟต้องรับผิดชอบคนละแบบกันเพราะการรถไฟก็มองว่า เอ๊ะถ้ามาทำตรงนั้นแล้วเนี่ยหรือทำที่หัวลำโพงแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเพราะว่า รถไฟนั้นที่หัวลำโพงนั้นเป็นเป็นพื้นที่ปิดเมื่อเป็นพื้นที่ปิดเนี่ยมันก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่เขากำหนดไว้อยู่แล้วก็จึงไม่ใช่ สิ่งที่ ไม่มีเหตุผลเรื่องต้องยอมรับว่าการรถไฟมองมองได้ไกลนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่า เกิดคลัสเตอร์ที่หัวลำโพงขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ และที่มันร้ายกว่านั้นก็คือที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าสมมุติว่ามันนั่งดู หนังกลางแปลงที่หัวลำโพงซึ่งเป็นพื้นที่ปิด แล้วก็เกิดการแพร่กระจายของโควิด แล้วคนนั้นก็เดินทางขึ้นรถไฟต่อไปซึ่งอันนี้เป็นเป็นมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับก็คือช่วงที่รอจะขึ้นรถไฟก็นั่งดูหนังกลางแปลงไปก่อนแต่ถ้าสมมุติว่า มีการแพร่กระจายของของโควิดขึ้นมาแล้วขึ้นรถไฟไปก็ไปแพร่กระจายต่ออีกเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหานะครับทางการรถไฟก็ก็กังวลในเรื่องนี้ และประเด็นที่สองที่ทางการรถไฟกังวลมากก็คือพื้นที่หัวลำโพงนั้นมีไว้สำหรับ การเดินทางนะครับการดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องทรัพย์สินนะก็เป็นเรื่องที่ที่เป็นภาระหนักของการรถไฟเขาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่เหมาะที่จะมาทำเป็นที่ฉายหนังกลางแปลงนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลนะฮะที่ที่ผมคิดว่า รถไฟ ห่วงใยถึง ถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของลูกค้าของเขาคือผู้โดยสารเนี่ยก็ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ถ้าจะมองว่ามาฉายหนังกลางแปลงแล้วคนแถวนั้นจะได้มาดูหนังไง เออมันอาจจะทำให้การจราจรของการรถไฟมีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็คนที่เขามา ใช้พื้นที่ในการที่เดินทางไปเนี่ยมันจะเกิดความลำบากหรือเปล่าจริงๆแล้วกทมมีพื้นที่ตั้งเยอะนะครับก็ ก็ต้องกลับไปทบทวนกันใหม่นะฮะและซึ่งเรื่องนี้ ผู้ว่าชัชชาติเองก็มาให้สัมภาษณ์ว่า ก็คงต้องปรับเปลี่ยนในพื้นที่ใหม่นะก็ก็ดีแล้วนะฮะก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะครับ ที่หัวลำโพงผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับอย่างเช่นว่าถ้าคิดจะไปฉายหนังกลางแปลงที่ ขนส่งอย่างเงี้ยโอ้โหคิดถึงภาพสิครับ มันมันก็คงจะวุ่นวายพอสมควรนะครับเพราะคนมันต้องเดินทางนะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์คือเรื่องเรื่องนี้ที่ผมบอกไว้ตอนต้นรายการนะครับว่าเออเด็กรุ่นใหม่หันมาสนใจหนังกลางแปลงก็แปลกดี แล้วผมก็คิดต่อไปเรื่อยๆสมมุติว่าถ้าการจัดฉายหนังกลางแปลงเนี่ย ไม่ใช่ผู้ว่าชัชชาติล่ะ เป็นผู้ว่าอัศวินคนเก่าทำหรือเป็นคนอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้ว่าชัชชาติการตอบรับจะดีขนาดนี้ไหม อันนี้ก็ต้องเป็นเป็นคำถามเป็น question ที่ต้องกลับไปคิดกันละนะว่ามันจะได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับ <laughs> นะนะมันจะถูกโจมตีว่าอะไรครับ จัดหนังกลางแปลงแล้วเอ่อเอาเงินมาใช้อย่างคุ้มค่าหรือเปล่าในขณะที่เรากำลังเดือดร้อนเรื่องของเศรษฐกิจ หรือว่า จัดหนังกลางแปลงแล้วมันเกิดปัญหาเรื่องการจราจรไหมจัดหนังกลางแปลงแล้วมันย้อนยุคไปหรือเปล่าเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าคิดอะไรแบบไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรืออาจจะถูกโจมตีด้วยซ้ำไปว่าเอ่อมันตกยุคอะไรทำนองนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะมันผ่านมาแล้วก็ถือว่า สิ่งที่ผู้ว่าชัชชาติทำนั้นประสบความสำเร็จนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับ อ่า คุณพระชาบอกคิดได้แค่นี้หรือ <laughs> ยู เอส เอ สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับคุณแหววสวัสดีครับ ก็ ดูกันสักระยะครับว่าออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ทาง กระทรวงสาธารณสุข โดยกองระบาดที่เขารับผิดชอบเรื่องเรื่อง ควบคุมเรื่องการระบาดเนี่ยเขาก็มีข้อมูลมาบอกแล้วนะครับ ว่าเจ้าโควิดเนี่ยมันจะระบาดแล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นมันอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับแล้วก็จะขึ้นสูงในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับ และมันก็จะอาจจะส่งผลไปถึงจังหวัดอื่นๆด้วยเนื่องจากว่ามันเกิดการเดินทางของคนที่ออกจากกรุงเทพนะครับเนื่องจากมีวันหยุดยาวเยอะแล้วก็เริ่มมีการท่องเที่ยวมากขึ้น การระมัดระวังตัวในเรื่องการใส่หน้ากากการล้างมือรักษาระยะห่างนะฮะ ก็ผ่อนคลายลงไปเยอะหลายคนก็อาจจะละเลยเนี่ย ก็จะอาจจะทำให้ผลของการระบาดของโควิดนั้นมันเพิ่มขึ้น ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะให้ทุกคนต้องระมัดระวังนะครับผมเองเนี่ยลงพื้นที่ไปเราได้เห็นเลยนะครับว่า ในต่างจังหวัดเนี่ยเวลามีคนติดโควิดหนึ่งคนในครอบครัวเนี่ย มันมันมันจะเกิดปัญหาตามมาเยอะมากครับเพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนในต่างจังหวัดในในในพื้นที่ภูมิภาคอย่างที่ผมอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าจังหวัดอื่นๆก็คงไม่ต่างกันก็คือ ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้มีพื้นที่แบบเป็นสัดเป็นส่วนที่ถ้าคิดว่าติดโควิดแล้วจะแยกตัวเอาไปอยู่ได้อย่างอิสระเนี่ย ถึงแม้จะบางบ้านอาจอาจจะมีห้องนอนแยกกันอยู่แต่ว่าห้องน้ำ ก็อาจจะต้องใช้ร่วมกันนะฮะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะผมคิดว่า เรื่องของการที่จะมาแยก ผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วอยู่บ้าน ออกจากคนอื่นๆเนี่ยโอ้โหที่อยู่ในสมาชิกในครอบครัวยากมากนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้คุยกับพี่น้องที่อยู่ที่บึงพระนะครับที่มารับถุงปันสุขที่ผมนำไปให้ ก็ถามว่าติดมาจากไหนก็ได้ยินเสียงตอบรับว่าบางคนก็บอกว่าติดมาจาก ลูกหลานที่ไปโรงเรียนแล้วก็เอาเชื้อกลับมาเห็นไหมฮะแล้วพอติดปั๊บก็ติดเต็มกันไปหมดเลยเพราะ ต้องใช้พื้นที่ร่วมกันใช้ห้องน้ำร่วมกัน นะนอนร่วมกัน บ้านส่วนมากก็จะเป็นบ้านที่นอนร่วมกันอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีห้องหับเป็นส่วนตัวเหมือนกับ คนที่มีฐานะดีนะครับหรือว่าอยู่ในสังคมชั้นสูง ในกฎระเบียบบางอย่างเนี่ยพอนำมาปรับใช้ก็ก็ต้องเห็นใจนะครับว่า มันทำได้ยากนะผมเองเนี่ยนำเอาถุงปันสุขไปมอบให้กับพี่น้องที่ ตรวจพบโควิดเป็นบวกนะฮะแล้วก็กักตัวอยู่บ้านเนี่ยผมถึงบอกว่า เขาคือผู้เสียสละจริงๆนะครับ เสียสละตัวเอง ที่ออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้นะครับขาดรายได้นอกจากขาดรายได้แล้วเนี่ยนะครับยัง ยัง เป็นเหตุให้เกิดการแพร่ เชื้อกันในครอบครัวอีก เนื่องจากตัวเองติดเชื้อแล้วก็ไม่ออกไปไหนเลยก็อยู่บ้านตลอดเมื่ออยู่บ้านตลอดโอกาสก็ติดเชื้อกับคนในบ้านก็สูงขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจก็นำเอา ถุงปันสุขนะผมไม่เรียกว่าถุงยังชีพนะครับถุงปันสุขไปมอบให้นะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละครับคุณบุษราคุณบุราพรนะครับสวัสดีนะครับคุณอุไรวันครับจากเยอรมันขอบคุณมากๆเลยทักทายกันแล้วนะครับคุณยอดบอกว่าทางเท้าล้นมาถึงถนนน่ากลัวเรื่องอุบัติเหตุมากครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของกรุงเทพมหานครซึ่งผมได้ยินแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้นะครับว่าเข้ากรุงเทพแล้วเนี่ยฟุตบาทเนี่ยจะเต็มไปด้วยของการขายของ ยิ่งตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับตรงบริเวณท่าพระจันทร์เนี่ยผมจำได้เลยนะครับออกมาจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วออกประตูทางด้านท่าพระจันทร์เนี่ย แล้วผมต้องเดินไปที่ป้ายรถเมล์เนี่ยผมต้องลงไปเดินที่ถนนครับเพราะข้างบนจะมีของวางขายตลอดเลยนะครับขายของเต็มไปหมด จนกระทั่งที่ผ่านมาเนี่ยครับการจัดการเรื่องระบบระเบียบทางเท้าที่ท่าพระจันทร์เป็นไปได้ดีมากครับนะฮะและอีกหลายพื้นที่ก็เป็นเช่นนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เข้ากรุงเทพนานแล้วนะครับก็คงต้องถามทางแฟนรายการที่อยู่กรุงเทพนี่แหละว่าไอ้ทางเท้าที่เคยเป็นระบบระเบียบ นะครับสะอาดสะอ้านแล้วก็ คนใช้ ทางเท้าเนี่ยได้อย่างสะดวก นะฮะวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมจำได้ว่าการขายของบนทางเท้าเนี่ย ได้พยายามถูกจัดการตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าจำลองเนี่ยชัดเจนมากนะผู้ว่าจำลองเนี่ยพยายามที่จะ จัดเรื่องนี้นะโดยที่มีวันเขาเรียกว่าฮะให้ขายได้อาจจะมีวันบางวันที่ห้ามขาย ไอ้การที่กำหนดในเจ็ดวันแล้วห้ามขายสักวันหนึ่งหรือสองวันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรายอมให้ขายทุกวันเลยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะเกิดการ ไม่ขนของออกครับ ทำเป็นถาวรเลยฮะยึดเป็นถาวรเลยอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับพอยึดเป็นถาวรปั๊บเนี่ยทางเท้าก็ไม่เหลือเลยเอาง่ายๆเลยครับณเวลาเนี้ย พิษณุโลกเนี่ย ถ้าใครไปที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ทางเท้า ที่อยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยนเรศวรแต่ก่อนในทางเท้าทำสวยมากทำใหม่ๆเนี่ยสวยมากปูปูเป็นทางเดินอย่างดีเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเอาของมาขาย เอารถมาจอด แล้วก็ขายพวกผลไม้บ้างอะไรบ้างนะฮะ ตอนนั้นผมก็ลาออกจากมหาลัยแล้วนะครับผมก็เห็นเห็นว่าค่อยๆมีร้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากร้านสองร้าน จากใช้พื้นที่ประมาณสัก ครึ่งหนึ่ง วันนี้ผมไปขับรถไปนี่โอ้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับตอนนี้มีการ ตั้งร้านอย่างเป็นกิจจลักษณะนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเลิกขายแล้วแต่ก็อุปกรณ์ทั้งหลายก็ยังวางอยู่บนฟุตบาทนะครับก็เป็นถาวรวัตถุไปแล้วแล้วถ้าทำงี้เสร็จแล้วเนี่ยโอกาสรื้อเนี่ยจะยากนะครับเราจะเข้าไปจัดการอย่างไรถ้าเข้าไปจัดการปั๊บเดี๋ยวก็ถูกคนที่เป็นคนที่ขายของบนทางเท้าเนี่ยนะครับบนฟุตบาทเนี่ย ก็จะบ่นว่า มารังแกคนจนเขาทำมาหากินอย่างบริสุทธิ์นะครับทำไมคนที่มาทำมาหากินอย่างบริสุทธิ์ต้องโดน รังแกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่าฉันจนนี่ฉันจะทำยังไงจะให้ฉันไปขายที่ไหน ประโยคแบบนี้เราก็จะได้ยินเป็นประจำนะครับซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย มันต้องอยู่บนความ balance นะครับก็คือ คำว่า ทำงานอย่างบริสุทธิ์เนี่ย คำว่าบริสุทธิ์เนี่ยมันไม่ได้หมายความเพียงแค่ว่าซื้อขายบริสุทธิ์แต่ว่าต้องหมายความว่าต้องไม่ไปละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิ์คนอื่นก็เหมือนกันซึ่งเรื่องแบบนี้พูดยากจริงนะครับ คนที่เป็นนักบริหารเนี่ยต้องต้อง balance ให้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตามหลักการแล้วตามกฎหมายแล้วฟุตบาทเป็นของคนเดินเท้านะครับคนเดินฟุตบาทก็จะได้ปลอดภัย แต่การขายของเนี่ยบนฟุตบาทเนี่ยเป็นเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนที่เขาเดินทางเท้านะครับ แต่พอเอาของมาขายปั๊บแล้วก็อ้างว่านี่คือแหล่งทำมาหากินนี่ทำงานอย่างทำอย่างบริสุทธิ์นะครับมันก็เกิดปัญหาตามมาและสุดท้ายคนเดินเท้าก็ต้องลงไปเดินบนถนนนะครับแล้วเมื่อขายของบนฟุตบาทอะไรตามมารู้ไหมครับรถที่จอดซื้อของก็จะจอดอยู่ตรงริมฟุตบาทนะครับมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ทำให้การจราจรนั้นมีปัญหามากจริงๆครับ ผมว่าในหลายพื้นที่ก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเขาขอขายของข้างฟุตบาท คนไทยก็จะจอดรถข้างๆฟุตบาทแล้วก็ลงไปซื้อหรือลงไปกินรถก็จะจอดค้างอยู่นั้นนะครับบางทีก็รถของเจ้าของร้านแหละก็จอดอยู่ตรงนั้นแหละมันก็ทำให้ถนนหายไปอีกหนึ่งเลน ถ้าทำแบบนี้ทั้งสองทั้งสองข้างซ้ายขวาก็หายไปสองเลนนะครับก็ตอนนี้ต้องถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้บริหารนะครับที่ต้องจัดการว่าจะทำอย่างไรนะครับนะฮะ อืมคุณนงรักบอกแล้วมีเพื่อนคลิปห้าบอกว่าอะไรนะฟ้าผ่าลงหนังกลางแปลงที่วัดเมื่อเก้ากรกฎาคมอ๋อเหรอฮะได้ยินข่าวเหมือนกันครับแต่ผมยังไม่เห็นคลิปนะฮะแต่ได้ยินข่าวว่ามีฟ้าผ่าลงซึ่งฤดูฝนเนี่ยปกติแล้วเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมีใครทำพวกหนังกลางแปลงหรอกครับ เอ่อ ถ้าสมมติว่าการจัด อะไรที่มันเป็น พื้นที่กลางแจ้งเนี่ยนะครับช่วงฤดูฝนก็อันตรายนะครับคนดูก็ลำบากเวลาฝนตกลงมานะครับ ผมดูหนังกลางแปลงครั้งสุดท้ายตอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับตอนเรียนปริญญาตรีเพราะว่าที่มหาลัยขอนแก่นสมัยที่ผมเรียนเนี่ย กิจกรรมหนึ่งที่นักศึกษาใช้ในการหาเงิน หาเงินมาใช้ในกิจกรรมของเขาอ่ะ เช่นสโมสรจะหาเงินเข้ามาทำกิจกรรมไปออกค่าย สโมสรจะหาเงินมาทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย วิธีการหนึ่งของเขาก็คือการ ล้อมล้อมผ้าใบครับแล้วก็ฉายหนังกลางแปลงแล้วก็เอาบัตรเนี่ยมาขายให้กับเพื่อนนะเพื่อนต่างคณะให้เขาไปดูหนังหนังกลางแปลงของเรานะครับ เราก็จะได้เงินเพื่อจะไปทำกิจกรรม หลังจากนั้นมาผมไม่เคยคิดเลยนะ ผมไม่เคยคิดเลยว่าหนังกลางแปลงมันจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง และกลับมาอยู่ในกรุงเทพมหานคร และไม่เชื่อว่ามันกลับมาด้วยเงินของกรุงเทพมหานครที่ทำไม่น่าเชื่อว่ามันวกกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ดูแล้วก็ ตื่นเต้นดีนะฮะ <laughs> เพราะว่าผมดูครั้งสุดท้ายตอนอยู่ปริญญาตรีหลังจากนั้นมาผมก็ไม่เคยเห็นหนังกลางแปลง เกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นในงานวัดจริงๆนะแต่ต้องวัดในในออกไปต่างต่างจังหวัดนะ วัดในเมืองก็ไม่ค่อยมีใครฉายหนังกลางแปลงอีกอันนึงที่เห็นบ่อยๆคือหนังกลางแปลงที่ฉายให้ผีดูอ่ะนะครับที่เขามีการว่าจ้างฉายหนังกลางแปลงที่ สุสานนะครับที่เขาเป็นฮวงซุยนะครับแล้วก็ ฉายหนังให้ผีดูเนี่ยก็เห็นอยู่อันนั้นเห็นเห็นเห็นมาตลอดนั่นคือเป็นความเชื่อ ที่เขาส่งต่อกันมานะครับแต่ว่าฉายหนังกลางแปลงแบบนี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นก็ก็น่ารักไปแบบนึง คุณธนพัฒน์สวัสดีนะครับนะฮะผู้บังคับใช้กฎหมายและผู้มีส่วนร่วมหย่อนยานนะฮะขอบคุณคุณธนพัฒน์มากเลยนะครับ <laughs> นะฮะคุณจินนี่สวัสดีครับคุณอรสานะครับทิติรัตนอัตนะฮะสวัสดีนะครับวันนี้อ่านนามสกุลได้ครบเลยนะครับเพราะว่าจออยู่ที่มือของตัวเองก็เลยอ่านได้นะครับวันนี้ไม่มีกรให้นะ ขอวันหนึ่งเนาะ <laughs> เมื่อจะวุ่นๆกับการจัดกระเป๋าเพราะว่า ถุงปันสุขเนี่ยที่มีข้าวสารมีปลากระป๋องมีบะหมี่สำเร็จรูปมีน้ำมันพืชแล้วก็วุ้นเส้นเนี่ยทุกอันเนี่ยผมนั่งจัดนั่งเรียงเองทำเองนะครับนะฮะไม่ได้ไปจ้างเขาทำนะครับก็เลยทำให้อาจจะเสียเวลาไปกับเรื่องนี้แต่ผมมีความสุขนะครับสุขที่ได้ทำมันกับมือและสุขที่ได้มอบมันกับมือนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออทุกอย่างที่เราใส่ลงไปในกระเป๋าเนี่ยนอกจากสิ่งของที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เรายังทำหน้าที่ใส่ใจใส่ความห่วงใย ที่แฟนคลับของอาจารย์ส่งผ่านมานะครับจนกลายเป็นโครงการเราจะก้าวไปด้วยกัน วันนี้โครงการเราจะก้าวไปด้วยกันเนี่ย สองร้อยห้าสิบกว่าครั้งแล้วนะครับครบครั้งที่สามร้อยเมื่อไหร่ ผมจะมาแจ้งในรายการนะครับ วันนี้สองร้อยกว่าครั้งแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบกว่าครั้งแล้วด้วยนะครับในเวลาเพียงแค่หนึ่งปีกับหนึ่งเดือน เราทำกันได้ขนาดนี้ เดินมาได้ถึงขนาดสองร้อยกว่าครั้งนี่ผมถือว่า เป็นโครงการที่น่าภาคภูมิใจนะครับอยากให้แฟนคลับแฟนรายการของอาจารย์ ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็เราก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะครับดีมากๆนะครับก็ วันนี้ขออนุญาตที่จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าพรุ่งนี้ผมไปไหนมาบ้างแต่พรุ่งนี้ก็มีโปรแกรมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ